ภายในพระราชวังกษัตริย์ฉู กษัตริย์แห่งรัฐฉู ขาดทุนจริงๆ เสียทั้งทหารทั้งแม่ทัพ เหนื่อยเปล่ากันทั้งกองทัพเลย ต้นหลังเจ้าหมอนี่มันเป็นใคร ซูหนานก็ถูกกำจัดแล้ว เจิ้งถัวก็ถูกปราบปราม ใครจะคิดว่ารัฐเย่จะมีคนเก่งขนาดนี้ด้วย ส่งคณะทูตไปยังรัฐเย่ เจรจาให้ยุติสงครามเถอะ ป้อมหลายแห่งที่เรายึดมาได้ก็อย่าถอนกำลัง และถือโอกาสได้หนิงยวนเซียนชดใช้เป็นทองสักหลายแสนเหรียญด้วยแล้วกัน พะยะค่ะ ท่าทีของเราต้องแข็งก้าว พอถึงรัฐเย่แล้วให้ติดต่อกับรัฐอูก่อน แล้วเราสองประเทศร่วมมือกันกดดัน ยังไงหนิงยวนเซียนก็ต้องยอมแน่นอน ตอนนี้กษัตริย์แห่งรัฐอูต้องพึ่งการสนับสนุนจากพวกเรา ดังนั้นท่านทูตอาวุโสก็สามารถแสดงท่าทีหยิ่งยโสได้เต็มที่ หูเปลี่ยนเป็นอู่ตามประวัติศาสตร์ ของใดไม่อาจช่วงชิงจากสมรภูมิ ก็จงใช้เล่ห์ลวงในเวทีเจรจาแยบยลยึดเข้ามา ขณะที่คณะทูตของรัฐฉูกำลังออกเดินทางไปยังรัฐเย่ ฝั่งชายแดนระหว่างรัฐอู่กับรัฐเย่ กษัตริย์แห่งรัฐอู่ก็ได้รับข่าวเช่นกัน เส้นหลังชนะซูหนานชนะเจิ้งถัว และยังสามารถเอาชนะกองทัพหูมู่ได้ แม้จะอยู่ห่างไกลหลายพันลี้ ขณะที่เปี้ยนเซียวยังคงโหดร้ายสังหารหมู่ในรัฐฉูอย่างบ้าคลั่ง ทำให้ประชาชนในประเทศหวาดกลัวจนวิญญาณสั่นคลอน ข้าแพ้แล้วต้องยอมแพ้และประนีประนอมกับกษัตริย์แห่งรัฐเย่ เมื่อไม่นานมานี้เขาได้พบกับหนิงยวนเซียนที่ชายแดนเพื่อร่วมล่าสัตว์ นับเป็นความรุ่งโรจน์และชื่อเสียงอันโด่งดังอย่างมาก หลังจากนั้นหนิงยวนเซียนก็ต้องเผชิญกับวิกฤตรอบด้าน รัฐเย่ดูเหมือนจะต้องเผชิญหายนะครั้งใหญ่ แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน สถานการณ์กลับพลิกผันโดยสิ้นเชิง รัฐเย่ได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ ส่วนรัฐอู่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ข้าต้องยอมจำนนต่อรัฐเย่เหมือนกับพ่อของข้าอีกครั้ง กษัตริย์แห่งเย่จะหลอกลวงอะไรอีก ค่าเสียหายจำนวนมหาศาลงั้นหรือ จะต้องยอมสละที่ดินอีกครั้ง ถึงเวลาต้องส่งทูตไปแล้ว ฝ่าบาทข้าพร้อมที่จะออกไปเป็นทูตณรัฐเย่ ไม่ต้องส่งทูตไป ข้าจะไปเจรจากับหนิงหยวนเซียนด้วยตนเอง ฝ่าบาทห้ามอย่างเด็ดขาด ฝ่าบาทผู้ทรงพลังใหญ่ เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินทั้งปวง จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเสี่ยงชีวิตด้วยตนเอง ถ้าหากหนิงหยวนเซียนบ้าคลั่งจนเสียสติ แล้วกล่าวหาว่าฝ่าบาทหลอกลวงประเทศเรา น่าจะเป็นหายนะใหญ่หลวง แม้ว่าในการสู้รบครั้งนี้จะแพ้ แต่กษัตริย์ก็ยังไม่สูญเสียความกล้าหาญและมีความท้าทายอยู่เต็มเปี่ยม แต่การที่เจ้าแผ่นดินแห่งหนึ่งเข้าไปยังแผ่นดินศัตรูนั้น ถือว่าเป็นการเสี่ยงภัยอย่างมากจริงๆ ไม่ ตกลงแบบนี้ข้าจะไปพบกษัตริย์เย่ด้วยตนเอง แบบนี้จะทำให้เขาดูสง่างามในฐานะผู้ชนะมากขึ้น กษัตริย์หวูวางแผนเด็ดขาด นำเหล่าขุนนางหลายคนข้ามชายแดนตรงไปยังวังชั่วคราวของหนิงหยวนเซียน ทหารแห่งรัฐเย่ถึงกับตกใจกลัวมาก นะ นี่มันไม่ถูกต้องใช่ไหม ขอให้ท่านแม่ทัพไปแจ้งกษัตริย์เย่ด้วยว่าหลานชายหวูฉีมาเยี่ยมเยือนแล้ว ข้าจะไปกราบทูลเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้หนิงหยวนเซียนกำลังฝึกเขียนตัวอักษร แต่ใจเขาไม่ค่อยดีนัก พอได้ยินคำพูดหยอกล้อของเซินหลางเข้าหู ลายมือของพระราชาก็ใช้ได้อยู่ แต่ยังดูไม่สง่างามพอ สักวันข้าจะสอนเขาเขียนถึงตัวหนังสือแบบใหม่ รับรองว่าดูสง่างามมากขึ้นแน่ เจ้าเด็กน้อยปากเหลือง พูดใหญ่ไม่อายเลยนะ ข้ายอมรับว่าเจ้าเซินหลางเก่งเรื่องแต่งกวีจริงๆ แต่ถ้าพูดเรื่องลายมือแล้วเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก ลายมือของข้านี่มันเจ๋งจริงๆ ควรจับเซินหลางมาที่นี่ตอนนี้เลย แล้วให้เขาเปิดตาดูชัดๆ ลายมือของเซินหลางดูผิวเผินเกินไป ไม่เห็นมีค่าอะไรเลย ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงกล้ามาติชมลายมือของข้าแบบนี้ จริงๆแล้วพูดมากเกินตัว ไม่มีความรู้จักประมาณตน สายมือเซินหลางความมือหนิงหยวนเซียน ส่งลายมือชิ้นนี้ไปให้เซินหลางด้วย แล้วตบหน้าของเขาสักที ความปรารถนาที่จะชนะนั้นแรงกล้าเกินไป พะยะค่ะฝ่าบาทกระหม่อมจะรีบส่งผลงานลายมือของฝ่าบาทไปเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาทกษัตริย์อู่มาแล้วพะยะค่ะ เมื่อพระราชาเสด็จเยือนประเทศอื่น ต้องส่งคณะทูตก่อนเพื่อเจรจาล่วงหน้า รอให้เจ้าผู้ปกครองดินแดนฝ่ายตรงข้ามเชิญ แล้วค่อยเลือกวันดีตามโหราศาสตร์แล้วออกเดินทาง แต่เจ้าหวูฉีกลับมากันตรงๆแบบนี้ได้ยังไง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะเมื่อเจ้าแผ่นดินมาเยือน นั่นหมายความว่าเขายอมรับความพ่ายแพ้ของตน นี่คือชัยชนะทางการทูตของพวกเราเย่ เมื่อ 20 ปีก่อนกษัตริย์อู่รุ่นก่อนก็ไม่เคยมาเยือนด้วยตนเอง แต่เจรจากันที่ชายแดน ทางนั้นรัฐอู่ยอมสละที่ดินถึงเก้าทั้งหมด เราควรจะเชิญทหารและขุนนางมาที่นี่ เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานแห่งชัยชนะรุ่งโรจน์นี้ แล้วค่อยให้กษัตริย์อู่ได้รับบทเรียนครั้งใหญ่สักหน่อยดีไหม ในขณะเดียวกัน กษัตริย์อู่กำลังเสด็จเข้าสู่วังหลวงชั่วคราว พร้อมทั้งได้เตรียมใจรับกับความอับอายที่จะเกิดขึ้นแล้วอย่างเต็มที่ ความทะนงตนของหนิงหยวนเซียนเป็นที่รู้จักกันทั่ว การล่าสัตว์ที่ชายแดนก่อนหน้านี้ล้มเหลวทำให้เขาเสียหน้าอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ลาดเย่ได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ แต่ข้ากลับมีเรื่องที่ต้องร้องขอเขา เนื่องจากหนิงหยวนเซียนรักศักดิ์ศรีและหยิ่งผยองนัก ข้าก็พร้อมที่จะถ่อมตัวอย่างสุด ข้าในฐานะเจ้าแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่ยังยอมมาขอประนีประนอมกับเจ้าเลย ดังนั้นเจ้าอย่าตะบันหน้าเพิ่มเด็ดขาด ข้าสามารถยอมให้ประชาชนหมื่นคนของเย่มาดูถูกดูแคลน ข้าสามารถตีของถวายเจ้าเอง รินเหล้าและถวายชาเจ้าด้วยตนเอง แต่เรื่องเจรจาข้าอนุญาตได้เรียกค่าเสียหายได้ แต่ไม่เกิน5 ล้านทองคำ และการสละที่ดินนั้นเป็นไปไม่ได้เลย แม้แต่ครึ่งเดียว ไม่ได้มีทหารใหญ่คอยแสดงอำนาจให้ข้าตกใจ หรือมีขุนนางเย่จำนวนมากมาชมเหมือนงานพิธี กลับดูเหมือนว่าเป็นงานเลี้ยงมากกว่า ไม่ได้พบกันนาน หลานชายวูฉีกราบทูลเข้าพบกษัตริย์เย่ กษัตริย์อูอย่าทำอย่างนั้นเลย แม้ว่าเจ้าอายุน้อยกว่าข้า แต่เราเป็นเจ้าแผ่นดินของประเทศต่างกัน จึงต้องถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน อูฉีกราบทูลท่านพี่ผู้เป็นกษัตริย์ ดีมากน้องชายของข้าเจริญวัยอย่างสง่างาม เป็นวีรบุรุษหนุ่ม ข้าส่งราชทูตไปเชิญเจ้าเยี่ยมเยียนแผ่นดินเย่เมื่อ2 วันก่อน วันนี้เจ้าก็มาเองจริงๆ ทำให้ข้าปลาบปลื้มยิ่งนัก ข้าเพิ่งได้รับคำเชิญจากพี่ชาย ข้าใจจดใจจ่ออย่างสุดซึ้งที่จะได้พบกับพี่ชายอีกครั้ง ขอบพระทัยที่พี่ชายมีความห่วงใย กษัตริย์อูนี่ชัดเจนว่าเป็นคนวิ่งเข้ามาเอง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าหลานเย่เป็นคนเชิญเขาไปซะงั้น เฮ้อ น้องชาย ข้าถือว่าเจ้าคือแขก ขอเชิญเจ้าก่อน ท่านคือพี่ชายผู้เป็นกษัตริย์ แน่นอนว่าท่านเชิญก่อน เช่นนั้นเราไปด้วยกันเถอะ ต่อมากษัตริย์เย่ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับกษัตริย์อู่ ทั้งสองพูดคุยกันเพียงเรื่องบทกวีและบทเพลง ไม่มีการกล่าวถึงเรื่องราชการเลย กษัตริย์อู่หลายครั้งชื่นชมพรสวรรค์ด้านกวีของเซินหลาง ขณะที่กษัตริย์เย่ก็หลายครั้งลดทอนความสามารถของเซินหลาง เหมือนกับว่าทั้งคู่เป็นผู้ปกครองบ้านหนึ่งเดียวกัน ที่สนทนากันอย่างเป็นกันเอง หลังจากงานเลี้ยงเสร็จสิ้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการ พี่ชายข้าอยากจะทราบว่าเปี้ยนเซียวจะทำอย่างไรถึงจะถอนทหารได้ กษัตริย์อูสามารถยอมเสียสละอะไรได้บ้าง แสดงความสำนึกผิดอย่างเปิดเผย ตั้งแต่นี้ไปรัฐเย่จะเป็นพี่ รัฐอูจะเป็นน้อง พร้อมกับจ่ายค่าปรับสงครามจำนวน200,000ทองคำ นี่มันเลวไหลสิ้นดี เจ้าเสนอเงื่อนไขแบบนี้มาได้อย่างไร กษัตริย์อูเจ้าหมายจะยึดเกาะเลยโจของเย่โดยไม่ได้ประกาศสงคราม ส่งทหาร30,000เข้าไปยึดปราการหนูโจของเรา ไม่เพียงเท่านั้นเจ้ายังนำทัพ30,000คนมาทางใต้ บีบคั้นปราการเซียงเย่ จนทำให้ราชธานีของข้าต้องส่งกษัตริย์ลงไปเอง หากครั้งนี้เย่พ่ายแพ้จริงๆ กษัตริย์อูคงจะกล้ายื่นคำร้องใหญ่มาก ไม่เพียงแต่จะบังคับให้เรายอมรับเกาะเลยโจเป็นเจ้าของ แต่ยังต้องสละดินแดนอย่างน้อย5 จังหวัดด้วยซ้ำ ตอนนี้ที่เจ้าแพ้กลับยอมจ่ายแค่200,000เหรียญทองงั้นหรือ ฝันไปเถอะ กษัตริย์อูข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าชดใช้เงิน หรือยกดินแดนให้ เพียงแต่เปี้ยนเซียวเห็นว่าเหมาะสมก็สามารถถอนทัพได้ ถ้าเช่นนั้นท่านปรารถนาอะไรเล่า พันธสัญญา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแคว้นอู่และแคว้นเย่จะเป็นพันธมิตรเสมือนพี่น้อง มิได้มีผู้ใดเป็นพี่หรือเป็นน้อง ทั้งสองฝ่ายล้วนเสมอภาคกัน พันธสัญญางั้นเหรอ เจ้าแคว้นเย่ผู้ชนะศึกติดต่อกัน3 ครั้ง ยังคิดจะมาผูกมิตรกับข้าอีกงั้นเหรอ แม้แคว้นอู่จะแพ้ศึก แต่แคว้นฉูก็ยังคงมีกำลังอำนาจยิ่งใหญ่ หากเจ้าแคว้นอู่ไปผูกมิตรกับแคว้นฉู เช่นนั้นแล้วแคว้นเย่ของข้าจะอยู่เช่นไร กษัตริย์อูข้ารู้ดีว่าเจ้ากับบิดาของเจ้ามองเหตุการณ์แยนโจวว่าเป็นความอัปยศอย่างยิ่ง วันใดก็ไม่ได้ลืมที่จะคิดคืนเก้าเขตแดน วันใดก็ไม่ได้ลืมที่จะล้างแค้นลบความอับอายครั้งนั้น น้องชายผู้เปี่ยมปัญญา เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทรมานตนด้วยการนอนบนฟืนลิ้มรสดีขมอีกแล้ว หากเราสองแคว้นร่วมมือกันโค่นแคว้นฉูลง ดินแดนทั้งเก้าเหล่านั้นเจ้าย่อมสามารถตัดแบ่งจากแคว้นฉูคืนมาได้เอง น้องชายเจ้าต้องการเก้าหมู่เมืองใดก็จงวงลงบนแผนที่นี้เถิด แม้จะลงนามในพันธสัญญาแล้วแต่มันก็เป็นเพียงลมปากพระราชาแห่งแคว้นเย่กลับแสดงท่าทีราวกับจะลงมือแบ่งแคว้นฉูจริงๆดังนั้นสิ่งที่แคว้นเย่ต้องการก็คือปราบปรามแคว้นหนานโอแล้วจัดการบริหารมณฑลเทียนซีให้เข้าที่เข้าทาง จากนั้นจึงพักฟื้นและสะสมกำลังที่แท้จริง ข้อเสนอของกษัตริย์เย่ก็ใช่ว่าจะไม่มีน้ำหนัก มันมีความเป็นไปได้ให้แคว้นอู่กับแคว้นเย่ร่วมมือกันโจมตีศัตรูร่วม ทว่าแคว้นอู่ของเราเองก็ใช่ว่าจะไม่ต้องการพักฟื้นและสะสมกำลังเช่นกัน ฝ่าบาทพี่ใหญ่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแคว้นอู่และแคว้นเย่จะร่วมมือกันเป็นพันธมิตรพี่น้องมิแยกจากกันอีกต่อไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแคว้นอู่และแคว้นเย่จะเป็นดั่งมิตรบ้านใกล้ คอยเฝ้ายามคอยเกื้อหนุนมิปล่อยให้อีกฝ่ายต้องเผชิญภัยเพียงลำพัง ทั้งสองแคว้นรีบเร่งลงนามในพันธสัญญาซึ่งแบ่งออกเป็นสองฉบับ ฉบับหนึ่งเผยแพร่ต่อแผ่นดินอีกฉบับซ่อนไว้ในเงามืด ฉบับเปิดเผยนั้นประกาศว่าแคว้นอู่กับแคว้นเย่เป็นพี่น้องแห่งรัฐแต่ฉบับลับกลับเรียกตรงไปตรงมาว่าพันธสัญญาลับแห่งอู่เย่เพื่อร่วมทัพต้านแคว้นฉู วันต่อมาสองแคว้นอู่และเย่ตั้งแท่นสูงไว้ณชายแดน เบื้องหน้าขุนนางทั้งฝ่ายบุญบูเบื้องหน้าทหารกล้านับหมื่นนายเหนือหัวทั้งสองจึงประทับตาในพันธสัญญาแห่งพี่น้อง สนธิสัญญาอู่เย่ แม้จะเป็นพันธสัญญาลับแต่ภายในไม่ถึง1 เดือนหลังจากลงนามข่าวก็ย่อมแพร่กระจายสะพัดไปทั่วล่า แคว้นอู่และเย่จับมือเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการทั่วล่าต่างตื่นตระหนก คราวนี้แคว้นฉูคงถึงคราวเคราะห์แน่นอน